สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้อากาศดีดี ออกมาสวนมาทุ่งนาเด้อพี่น้อง พากันออกมาเฮ็ดเวียก มันสิได้เวียกบ่มื้อนี้ ว่าสิออกมาเฮ็ดอันหม่องล้างมือ อ่างล้างมือ ล้างจานว่าซั่น เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง เวลาออกมาเอาอัน เพราะว่าข้างในมันน้อยโพด อยู่ในเถียงนามันน้อย ก็เลยพากันออกมาว่าสิมาเฮ็ดอ่างล้างมือพี่น้อง อ่างล้างมือ ล้างถ้วยล้างชาม เวลาออกมา มาสวน สิย่างปิ้งนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีปลา มีเนื้อ มีน้ำจิ้มสองอย่างเด้อจ้า มาเบิ่งช่างใหญ่พี่น้อง ช่างใหญ่ไปปลดอันอ่างล้างมืออยู่ทางหลัง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ทางหลัง มันเป็นอัน มันแคบโพด ด้านหลังก็เลยไปปลดมา ก็สิมาเฮ็ดใหม่ เบิ่งช่างใหญ่กำลังกะพี่น้อง สิเป็นบ่ มันสิเป็นหม่องอันล้างจานล้างมือบ่ หรือมันสิเป็นอันกำแพงเมืองจีนซื่อๆ เดี๋ยวสิเฮ็ดกับข้าว เตรียมกับข้าว ช่างเพิ่นเฮ็ดงาน ข้อยก็สิปิ้งย่าง มื้อนี้มีเนื้อสองอย่างพี่น้อง มีปลา ย่างปลานิล ปิ้งปลาส้มนำพี่น้อง เอาปลาส้มออกมาปิ้งไว้ เวลาได้ออกมาก็เอามาปิ้งไว้ เพราะว่าอยู่ในเฮือนมันเหม็นเนาะพี่น้อง มันทอดมันเหม็น กลิ่นมันแฮง ไฟแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาข้อยมันสิเป็นปลาย่างหรือสิเป็นปลาเผา ปลานิลหรือมันสิเป็นปลานิกูล่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่ล่ะ เฮ็ดอ่างล้างจานพี่น้อง สิมาเฮ็ดหม่องล้างจาน ล้างถ้วย ล้างชาม ทาสี เบิ่งมันสิเป็นหม่องอ่างล้างจานหรือมันสิเป็นหม่องหยังล่ะพี่น้อง ทาสีซะก่อน มื้อนี้แดดดีดี
Das ist ja schon hässlich. Das war umräumen vielleicht und noch reingemacht.
ย่างเนื้อฮ้อนๆพี่น้อง ย่างไปจุแจ่ว ไปห่อผักโลด ไฟแฮงแฮง ปลาก็ไหม้หมดแล้ว ย่างคอหมูพี่น้อง ย่างเนื้อ ย่างน้ำตก ย่างฮ้อนๆ จุแจ่ว มาเด้อ มากินนำกันจ้า มื้อนี้บ่ก้อย มื้อนี้สิซอยจุโลดพี่น้อง ซอยจุแจ่ว ย่างเนื้อพี่น้องฮ้อนๆ ซิมพี่น้องซิม หิวข้าวแฮง ช่างก็เฮ็ดเวียกไป ข้อยก็เทิงซอยเทิงซิมพี่น้องเอ้ย กินอาหารเช้าแต่เช้าหลาย ออกมาโลดมันโลดหิวข้าวแต่เช้า กินไปนำ ซิมไปนำพี่น้อง ซอยไปนำ ฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ ฟ้อนยามเมาแซ่บๆ
Sieht besser aus.
So, jetzt fertig. มาพี่น้องมาซิมนำกัน ย่างน้ำตกฮ้อนๆ กินอยู่ทุ่งนา มาพี่น้องมาซิมนำกัน หิวข้าว ยังบ่ทันได้ไปหาเก้าอี้มานั่งอยู่ หิวแฮงพี่น้อง ซิมซะก่อน เดี๋ยวสิ เพราะว่ามันต้องแล่นปิ้งนั่นปิ้งนี่นำอีก เดี๋ยวสิไปหาเก้าอี้มานั่ง
Das Brot brennt. Oh, Scheiße. <laughs>
ปิ้งปลาสองตัวยังบ่ทันแล้วพี่น้อง ขนมปังไอ้ฝรั่ง ขนมปังไอ้สีดาเพิ่นอันดำปี๋ๆพี่น้องเอ้ย คาแต่ซีม หันหลังไปไหม้หมด กินกับสลัดเอา บ่ต้องกินดอกขนมปัง หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าว กินก่อนไอ้สีดา ไอ้สีดาบ่ทันได้วางมือ กินข้าวก่อน ทางนี้หิวแฮง เดี๋ยวให้ลาวกินนำก้น มื้อนี้ลาวบ่กินดอกข้าวเหนียว ลาวมีย่างเนื้อของลาวอยู่ เดี๋ยวลาวสิกินกับสลัดลาว เดี๋ยวให้ลาวกินนำก้น มื้อนี้ตั้งโต๊ะอันบ่ถืกแดดพี่น้อง มันละเลยเป็นสีมืด สีแหล่ สีฟ้าใส่กันหมด อันเอาโต๊ะกับข้าวมาตั้งบังแดด บ่อันถูกแดดพี่น้อง กินอิ่มแล้วจั่งมาเบิ่งกล้อง จั่งฮู้ว่าสีบ่งาม สีมันละเป็นสีแหล่ สีมืด เป็นสีฟ้า สีน้ำเงินใส่กันหมด ตั้งโต๊ะผิดทางพี่น้อง แดดบ่ส่อง ถ้าแม่นว่าตั้งไปทางแดดส่อง ภาพมันสิงามพี่น้อง มันสิแสงเข้าแสงส่อง อันนี้คาหิวก็ซ่างมันเถาะพี่น้องเอ้ย มันก็เลยออกมาเป็นสีแบบนี้ เพราะว่าบ่ได้หันโต๊ะไปทางแดด นั่งอยู่ฮ่มพี่น้อง ตามที่จริงก็ต้องไปตั้งทางแดดพู้นล่ะ ตากแดด อันมันจั่งอุ่น อากาศมันก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง แต่ว่าอันด้วยความหิวข้าวแฮงหลายก็เลยลืมว่าอันเวลาถ่ายวิดีโอรูปมันสิออกมาแบบใด บ่คิดพ้อพี่น้อง มีแต่กินกับกิน บัดเทื่อกินแล้วจั่งมาเบิ่งกล้อง จั่งมาเบิ่งรูปเจ้าของพี่น้อง
Pfeffer bei Wind.
ปิ้งปลาส้มกับปิ้งปลาบ่ส้มพี่น้องเอ้ย กินย่างเนื้อแล้วมันอิ่ม ก็เลยเอาอันกระดาษมาห่อไว้ บ่ทันได้กินปิ้งปลา เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิอุ่นกินปิ้งปลา สิอุ่นกินมื้อแลง ช่วงเที่ยงนี่สิกินย่างเนื้อซะก่อนพี่น้อง อันนี้เทิงปลาส้มเทิงปลาบ่ส้มเด้อจ้า ไอ้สีดาก็กินย่างเนื้อคือกันพี่น้อง ไอ้สีดากินกับสลัด มื้อนี้บ่กินกับข้าวเด้อ สิมาเฮ็ดหม่องล้างจานให้ เฮ็ดอ่างล้างจานให้ มันสิแล้วบ่ แซ่บบ่ Lecker?
Lecker. Mhm. Mhm. Ein bisschen scharfe Soße.
พู้น สิเอาน้ำซีฟู้ดไปใส่อีก อันตำน้ำซีฟู้ดมาว่าสิมากินกับย่างปลานิล ย่างปลานิลยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้อง กินย่างเนื้อแล้ว มื้อนี้อากาศดี แต่ว่าลมมันใกล้ถนนพี่น้อง เสียงรถดังๆ เด้อ
Super. Wenn man das festmacht.